สวัสดีค่ะพี่น้อง เปิดมาก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ สาวเอื้อยกำลังสิไปหาขุดกะปูพี่น้องเอ้ย อาเทนบอกว่าไปขุดกะปูเด้อว่าซั่น จักสี่ห้าโตได้อยู่ คันสี่ห้าโตน่ะได้ค่ะ คัน 10 กว่าโตน่ะก็อาจจะอยู่ อาจจะได้อยู่ แต่มันอยากโตน้อยนะกะปูนี่เนาะ โอ้ ผักกะเดาก็บ่มีไผกินเลยบัดนี้ ผักกะเดาเต็มต้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาหาขุดกะปูกันเนาะ สิไปขุดอยู่พุ้นแหละ ลุ่มสวนกล้วยอันป้าอันแหละ นี่ผักกะเดากะบ่มีไผกินบัดนี้ มันออกใหญ่แล้วก็ได้พุ้นน่ะ พุ้นเต็มต้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ผักกะเดาค่ะ เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่ค่ะ โอ้ สมาดกแท้ พั่วบักใหญ่บักใหญ่ อ้า ฮะ พุ้นพี่น้องเอ้ย พั่วบักใหญ่บักใหญ่ ซูมค่ะ ซูมเข้ามาดู เพราะมันได้พั่วบักใหญ่บักใหญ่เลย บ่มีไผกิน เนี่ย อันนั้นตั้งแต่บักไข่ขึ้นให้พุ้น บ่มีไผกินเลยบัดนี้ หาขุดก่อนพี่น้อง หาขุดแถวคันนี่แหละไป ก็สิไปขุดใต้หนองนั่นนะ มันชุ่มพี่น้องเนาะ ดินมันชุ่ม เฮาก็สิได้ขุดง่ายแน่ ได้กะปูสี่ห้าโต ห้าหกโต หรือบางทีอาจบ่แน่จะได้กบเพิ่มเนาะ ได้หรือบ่ได้ก็มารอลุ้นนำกันพี่น้อง แนมเห็นนี่ก็สิเป็นเฮือนยายเงิงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไกลดอก เฮือนยายเงิงก็ได้ แค่ท่งนาบ้านซื่อๆ พี่น้อง เห็นรูแล้ว คันว่าขุดกะปูนะ นี่รูกะปูค่ะพี่น้อง นี่รูหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะลองขุดดูก่อน พี่น้องเอ๋ย ใกล้จะถึงแล้วค่ะ นี่ขุดค่ะ มาขุดนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย อันนี้รูที่สองค่ะพี่น้อง อยู่ไสละฮูพุ้นนะ หึ ลงไปทางใดอีก หึ ว้าย แต่อย่าเกี่ยวมาแนวนี้เหรอ นี่ค่ะ กะปู เนี่ย ถึงแล้ว อ้าย ถิ่มกะถิ่มกาย ไม่มีกบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วสองตัวนะครับพี่น้องค่ะ ดู มาขุดกะปูนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ๊ย โอ๊ย ไม่มีกบสักตัวเลยพี่น้องเอ้ย ได้กะปูหนึ่งตัว ตอนนี้ได้มาสี่ตัวแล้ว หือ คืออะไร กะปูหรือกบ หือ โอ้ย ตัวนี้จะอีหยังอีหยังเด้ อ้าว ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วว่ามันโคตรอยู่นี่ เอายังเหรอ ยังไม่ถึง อุ้ย ขอผิดขออภัยยังบ่ถึงค่ะ พี่น้อง เจือนคันพายเขาก่อน อย่าไปบอกใครเด้อค่ะว่าหนูมาเจือนคันพายแล้วนี่ บ่มีไผมากล้าขุดดอกแถวนี้ คันบ่หลานสาวลาวนี่แหละมาขุด อ้าว ยังบ่ถึงอยู่ เอ้า พี่น้อง ได้ซ้อนกัน <laughs> โอ้ย ตัวผู้กับตัวแม่พี่น้องมันผสมกันบ่จัก ดูสิ จกออกมารูเดียวกันซ้อนกัน เออ อุ๊ย บ่มีกบอีก ตอนนี้ได้หกตัวแล้ว ขุดอีกจักหน่อยก็เมือพี่น้องเอ้ย หาหม่องกบก่อน เทื่อได้กบ ขุดอีกก่อนฮูหนึ่ง บ่เห็น บ่เห็น เอา ก็เดี๋ยวไปถิ่มอยู่ซะ อ้าย มันเป็นอะไรวะ ทำไมมันยังลึกพี่ ยังบักเลิกๆ เลยพี่น้องเอ้ย คือมันจะตื้นบักเลิกๆ ได้จังใด หึ พี่น้อง มันคือเลิกแท้เหรอ ตาสิมีกบได้ โอ๊ย ลองขุดเบิ่งก่อน เอา โอ๊ย เนี่ยนะพี่น้องเอ้ย มานั่งพักใต้ต้นผักกะเดา ไปขุดอยู่พุ้น กะมา ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย กะปูเฮา โอ้ กะปูประมาณ 10 นี่แหละ พอแล้วแหละ เมื่อย สิขึ้นเมือแล้วพี่น้อง จะขึ้นเมือแล้ว ได้กะปู บ่ได้กบจักโต ความว่าหมาน หมานแต่กะปูอีหลี ไปขุดกะปูก็ได้ นั่งพักอยู่ใต้กกผักกะเดาพี่น้อง <sighs> ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย ผักกะเดานี่สิเอาอยู่บ่ ยังอยู่ในเฮือนก็ได้ เอาไปก็บ่ค่อยมีไผกินดอก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้เนาะ